เปิดเผย 10 อันดับภูเขาที่อันตรายที่สุดในโลกและได้คร่าชีวิตนักปีนเขาไปแล้วมากมาย ซึ่งอาจจะดูแปลกที่คนเราบางครั้งก็ชอบไปในที่ที่อันตรายอย่างภูเขาสูงชัน แต่นี่ก็เป็นความท้าทายที่นักปีนเขาบางคนก็อยากจะไปลองหาประสบการณ์และทดสอบตัวเองกัน และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นำข้อมูลที่เกี่ยวกับภูเขาที่สูงใหญ่และอันตรายที่สุดในโลกนำมาบอกเล่าให้ได้รับชมกันนะครับ ไม่ต้องรอช้านะครับ ไปดูกันเลย อันดับหนึ่ง Eiger ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งจะมีเทือกเขาแอลป์ที่มียอดเขาสูงจากระดับน้ำทะเลมากถึง 3,970 เมตร โดยมีการค้นพบในปี 1858 ซึ่งเป็นภูเขาที่แสนจะโหดมาก และในช่วงเวลานั้นก็ไม่เคยมีใครสามารถพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้แม้เวลาผ่านไปจนกระทั่งปี 1935 ก็ได้มีนักปีนเขามากมาย ที่ต้องการจะทดสอบความท้าทายของภูเขาแห่งนี้ เพื่อที่จะมาพิชิตยอดเขานี้ แต่ก็ต้องจบชีวิตของตัวเองลงไปมากถึง 64 คน จึงทำให้มีการตั้งฉายาให้กับภูเขาแห่งนี้ว่ากำแพงแห่งความตายนั่นเองนะครับ แต่แล้วในที่สุดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 1938 ก็ได้มีคนที่สามารถพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้สำเร็จจนได้ อันดับ 2 อันนะปุณณะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยด้านตะวันตกในประเทศเนปาล อยู่ในเขตเมืองโปคาน โดยยอดเขาแห่งนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 8,091 เมตร ซึ่งเคยมีนักปีนเขาจำนวน 157 คน ต้องการพิสูจน์ความสามารถเพื่อที่จะพิชิตยอดเขาแห่งนี้ แต่ก็ต้องมาจบชีวิตลงมากถึง 60 คนเลยทีเดียว โดยถ้าให้คิดเป็นอัตราการตายจากจำนวนคนที่มานั้น ก็มากถึงร้อยละ 38 กันเลยทำให้ยอดเขาแห่งนี้กลายเป็นยอดเขาที่มีอัตราการตายมากที่สุดในโลก แต่เมื่อมาถึงปี 1970 ก็ได้มีคนที่สามารถพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้สำเร็จจนได้ แต่ต่อมาในปี 1987 ก็มีนักปีนเขาอีกคู่หนึ่งที่สามารถพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้เช่นกัน อันดับ 3 K2 ประเทศปากีสถาน และนี่ก็คือยอดเขาที่มีความสูงเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากยอดเขาเอเวอเรสต์ โดยมีความสูง 8,611 เมตร จากระดับน้ำทะเล และนอกจากนี้แล้วยอดเขาแห่งนี้ก็ยังมีอัตราการตายมากเป็นอันดับ 2 ของโลกอีกด้วย คือร้อยละ 14 นั่นเอง และสำหรับคนที่มาพิชิตยอดเขาแห่งนี้ ยังไม่เคยมีใครสามารถพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้ในหน้าหนาวกันเลย แต่ถึงจะสามารถไปถึงยอดเขาได้แล้วก็ตาม ก็จะต้องถูกลมพายุพัดอย่างหนักหน่วงและก็รุนแรง จนทำให้ถึงแก่ความตายได้ในที่สุด จนได้รับฉายาว่าภูเขาแห่งความทารุณ และในปี 1977 ก็มีคณะปีนเขาชาวญี่ปุ่นที่สามารถพิชิตยอดเขาแห่งนี้จนได้ อันดับ 4 มงบลอง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณพรมแดนระหว่างประเทศฝรั่งเศสและก็อิตาลี และนี่ก็คือยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลมากกว่า 4,800 เมตรเลยทีเดียว และความหมายของชื่อมงบลองก็คือภูเขาสีขาว ซึ่งที่ยอดเขาแห่งนี้จะมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีสำหรับความโหดร้ายของภูเขาแห่งนี้ก็คือ มีคนหลายคนที่ต้องมาจบชีวิตลงที่นี่ แต่ยังไงก็ตาม นี่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคนกล้าที่ชอบความท้าทายในการปีนเขาเลยสักนิดเดียว อันดับ 5 นังกาปาบัตประเทศปากีสถาน มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 8,126 เมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในยอดเขาที่อยู่ในเทือกเขาหิมาลัย และยังมีความสูงเป็นอันดับ 9 ของโลก และก็ยังได้รับฉายาว่าเป็นภูเขานักฆ่าอีกด้วย ซึ่งมีนักปีนเขาจำนวนมากที่ต้องจบชีวิตลงที่นี่สำหรับคนที่สามารถพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้เป็นคนแรกก็คือแฮมันบู ซึ่งเป็นนักปีนเขาชาวออสเตรเลีย สามารถพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 1953 นั่นเอง อันดับ 6 กันเจนซุงคา ซึ่งตั้งอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัยบริเวณพรมแดนประเทศอินเดียกับเนปาล และยังเป็นยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากยอดเขาเอเวอเรสต์และยอดเขา K2 อีกด้วย โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลมากกว่า 8,500 เมตรเลยทีเดียว และถ้าให้พูดถึงอัตราการตายที่เกิดขึ้นบนภูเขาแห่งนี้ก็คือว่ายังสูงอยู่เหมือนเดิม โดยเฉลี่ยที่1 ต่อ 5 เลยทีเดียว ที่เป็นเช่นนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีหิมะถล่มและมีอากาศที่แสนจะเลวร้ายนั่นเองนะครับ อันดับ 7 ฟิตซ์รอย ประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นภูเขาหินแกรนิตมียอดหลายยอด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอนดิส และมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 3,359 เมตร สำหรับยอดเขาฟิตซ์รอยนี้ ในแต่ละปีแทบจะไม่มีใครสามารถพิชิตถึงยอดเขาได้สำเร็จเลยก็ว่าได้ และในบางปีนั้นไม่มีใครทำสำเร็จเลยด้วยซ้ำ และสำหรับสาเหตุที่ไม่ค่อยมีใครสามารถขึ้นไปถึงยอดเขาแห่งนี้ได้ สาเหตุก็มาจากภูเขาแห่งนี้เป็นภูเขาหินแกรนิต และมีความชันมาก จึงมีความอันตรายมากๆนั่นเอง อันดับ 8 วินสันแมสซิฟ ทวีปแอนตาร์กติกา ภูเขาแห่งนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 4,892 เมตร ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในทวีปแอนตาร์กติกาเลยทีเดียว ตั้งแต่ที่มีการค้นพบภูเขาแห่งนี้ในปี 1958 เป็นต้นมา ก็มีนักปีนเขาที่สามารถพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้สำเร็จประมาณ 1,400 คนแล้ว แต่ยังไงก็ตาม การที่จะพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะภูเขาแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นภูเขาที่ปีนยากสุดๆเลยก็ว่าได้ อันดับ 9 มัตเทอร์ฮอร์น อยู่บริเวณพรมแดนระหว่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับประเทศอิตาลี ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 4,478 เมตร ซึ่งตั้งอยู่บนแนวของเทือกเขาเอล นับว่าเป็นยอดเขาที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ที่นี่ก็ถือว่ามีอัตราการตายสูงเป็นอันดับต้นๆเลย เพราะมีความสูงชันมาก ซึ่งมีนักปีนเขาได้จบชีวิตลงที่นี่เรื่อยๆ อันดับ 10 เอเวอเรสต์ประเทศเนปาลซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัย และใครๆก็รู้ว่านี่คือยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก และมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากเลยทีเดียว และตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้มีนักปีนเขาจบชีวิตลงที่นี่มากกว่า 200 รายแล้ว และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีนักปีนเขาอีกจำนวนมาก ที่พยายามแล้วแต่ไม่ไปถึงยอดเขาจนต้องกลับบ้านก่อนถึงยอดก็มีให้เห็นอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามก็ยังมีคนที่สามารถพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์นี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับภูเขาที่อันตรายที่สุดในโลกที่ฆ่าชีวิตนักปีนเขามาแล้วมากมาย เมื่อคุณได้สาระดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และขอให้คุณติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในครั้งต่อไป และคุณก็ยังสามารถเลือกชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของเราได้ตามต้องการเลยนะครับ ขอขอบคุณที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ